ค่ะ
เด็กๆวันนี้นะคะเราจะมา ทบทวนนะคะการสะกดคำในบทที่สี่นะคะหลังจากที่เราทบทวนเสร็จแล้ว เราจะทำการทดสอบอ่านคำกันนะคะในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ สามสิบเก้านั่นเองนะคะเด็กๆตั้งใจฝึกออกเสียงตามครูโหลดนะลูกนะเริ่มเลยนะคะมาดูที่หน้าแรกเลยค่ะ คำแรกนะคะตอโอโต คอโอโค ปอไอ ไป วอไอ ไว จอไอใจ ยอไอ ใย ทีนี้เรามาอ่านเป็นคำนะคะ โต โค ไป ไว ใจ ใยนะคะเวลาอ่านออกเสียงที่สำคัญนะคะ จะต้องออกเสียงให้ตรงนะคะ ต่อไปคำว่าใบโบกนะคะใบโบกอ่านสะกดคำอย่างไรมาดูกันค่ะ คำว่าใบโบกสะกดว่าบอไอใบบอโอโบโบกอโบกใบโบก โยกไปสะกดเป็นยอโอโย โยกอโยกบอไอไป โยกไปนะคะเด็กๆมองที่จอนะลูกนะ ไถนาไถนาสะกดว่าถอไอไถ นออานาไถนา ธานีสะกดเป็นทออาทานออีนีธานี มีโคสะกดเป็นมออีมีคอโอโค มีโค โลเลสะกดเป็นลอโอโลลอเอเลโลเลนะคะต่อไปเวลาวอเอเวลออาลาเวลานะคะ ต่อไปหาแพสะกดเป็นหออาหา พอแอแพ หาแพนะคะสะกดแล้วทีนี้เรามาอ่านเป็นคำกันค่ะเด็กๆใบโบกโยกไป ไถนา ธานี มีโค โลเล เวลา หาแพเป็นยังไงคะเด็กๆคะคำศัพท์ที่เราจะฝึกอ่านและก็ทดสอบการอ่านกันในบทที่สี่มีแค่นี้เองมีแต่คำง่ายๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะเด็กๆ